สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม LISREL เวอร์ชันสิบสอง ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุด หัวข้อในวันนี้จะพูดถึง Principal Component Analysis หรือ PCA นะครับ สำหรับ โปรแกรม LISREL นะครับที่เราจะมาพูดถึงในการวิเคราะห์ PCA นะครับ PCA นั้นจะมีความคล้ายคลึงกับ Factor Analysis นะครับ แต่ว่ามุมมองจะต่างกันนะ Factor Analysis มองว่ามันมี Common Variance กับ Unique Variance นะครับ ส่วน PCA นั้นมีเป้าหมายเพื่อยุบข้อมูลนะครับให้มีมิติเล็กลงในรูปของตัวแทนนะครับโดยที่ มองว่าตัวแปรนั้นนะครับ จะถูกยุบมิติลงนะครับโดยใช้ สกอร์ขึ้นมานะ ทีนี้นะครับเรามาดูก่อนนะครับอันนี้คือข้อมูลจะต้องเป็นค่าต่อเนื่องนะครับค่าต่อเนื่อง เราต้องไป define ตัวแปรนะครับ define ตัวแปรเลือกนะครับ variable type นะครับเลือก continuous apply to all แล้วก็ตอบโอเคนะครับจากนั้นก็ save แล้วเราก็สู่กระบวนการวิเคราะห์นะครับ principal component analysis นะครับ ก็จะอยู่ถัดมาจาก factor analysis นั่นแหละนะครับเพราะว่า มัน ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันนะ factor analysis จะต้องมีอะไรครับมีแนวคิดเกี่ยวกับ common variance กับ unique variance นะครับส่วน PCA นั้นมีมิติที่จะยุบนะครับ ข้อมูลนะครับโดยที่ไม่ได้มองว่ามันจะต้องมี common variance unique variance หรือไม่นะครับ PCA นั้นนะครับ ก็ ดึงข้อมูลเข้ามานะครับ ทีนี้นะครับ ตัว เรามาดูนะครับดูตัว รันแบบปกติก่อนนะครับเพราะว่า จำนวน component นั้นนะครับเดี๋ยวค่อยมารันอีกรอบหนึ่งนะครับ รัน ดูนะครับเพื่อที่จะดู eigenvalue นะครับ อันนี้ก็เป็น descriptive ข้อมูลทั่วไปนะทดสอบค่าต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็รายงานทั่วไปจนถึงตัวนี้แล้วนะครับเป็น principal component analysis แล้วนะครับก็จะมี eigenvalue ครับ สังเกตนะครับ eigenvalue นะครับ มี หนึ่ง สอง ที่เกิน หนึ่ง ครับ นะครับที่เหลือไม่ถึง หนึ่ง นะเห็นไหมครับ ดังนั้น eigenvalue ตัวนี้นะครับมีแค่สองนะครับเออเกิน หนึ่ง มีแค่สอง สอง อองค์ประกอบนะครับเราก็จะรันใหม่นะนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องไปดูมันนะครับ เราจะรันใหม่เพื่อที่จะให้มันจัด องค์ประกอบเพียงแค่ สอง เพราะว่า eigenvalue เกินเกิน หนึ่ง มีแค่ สอง องค์ประกอบนะครับ แล้วก็นะครับตรงนี้นะครับดึงข้อมูลมาใหม่ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น สอง ครับ อืม อ่า ก็กดรันไปนะครับ ก่อนหน้านี้เรานะครับอาจจะเจออันนี้ก็คือย้ำเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ eigenvalue นะครับ มี สอง องค์ประกอบเท่านั้นนะครับ ก็คือตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่ สอง นะครับ อันนี้ก็คือ ตัวสกอร์นะนะครับ เราก็สามารถวิเคราะห์นะครับ principal component นะครับ analysis นะครับใน LISREL ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ ส่วนใหญ่แล้วมีการใช้ไหม สำหรับเราวิเคราะห์ SEM เราจะออกแนวทางด้าน factor analysis นะครับไม่ค่อยได้ใช้ principal component analysis เท่าไหร่นะ PCA นะเพราะว่า factor analysis ก็ ทำหน้าที่นะครับในมิติมาตรวัดนะครับ ในการยุบข้อมูลลงในขณะที่นะครับ principal component นะครับ analysis นั้นนะครับก็เป็นอีกมิติหนึ่งในการที่จะยุบข้อมูลจำนวนมากให้เหลือเพียงไม่กี่มิตินะครับให้มัน มีจำนวนลดลงนะครับจากเดิมที่มีหลายตัวแปรให้เหลือเพียงไม่กี่ตัวแปรนะครับอย่างเช่นตัวนี้มีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ก็ eigenvalue เกิน หนึ่ง มีอยู่ สอง องค์ประกอบก็ยุบลงเหลือ สอง ตัวแปรนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของ การจัดการข้อมูลอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเป็น principal component analysis นะครับซึ่ง เราก็จะได้ตัว ค่าสัมประสิทธิ์มานะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ